เลิกงาน เดินทางกลับบ้าน สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ยามเย็นนะครับ เออ ทีมงานไหนวะเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น เสี่ยปั๊กแน่เลยเนี่ย รถแมคโครเสี่ยปั๊กแน่เลยเนี่ยเอ้ย มาดูดูดู ผมว่าน่าจะเป็นรถเสี่ยปั๊กแน่เลยเนี่ยอาซุยแน่เลยเนี่ยขับมาเนี่ย แมคโครครับ เจอกันระหว่างทาง โอ้หน้ายาวลากมาครับ อัตตาตาลา <laughs> เออไปแล้ว ทีมงานเสี่ยปั๊ก นี่ครับโชเฟอร์คนขับแมคโคร <laughs> ไปแล้วครับ นู่น นาซุยครับเป็นคนขับ โอ้ ต่างคนต่างทำมาหากินครับผม สวนทางกันไปสวนทางกันมาอยู่นี่แหละ แกก็หารถวิ่งร่วมอยู่นะ หาแม็กหารถดำวิ่งแต่ว่า รถดำมันเหลือน้อยครับ เพราะว่าแมคโครมันเยอะ นะครับแมคโครตอนนี้นะ เฉพาะในหมู่บ้าน หมู่บ้านใหญ่ที่ผมวิ่งอยู่แมคโครก็ สี่คันเข้าไปแล้วครับ เฉพาะ อของเจ้าของรถคันนี้ที่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยก็มีสองคันแล้ว มี อ่า เอส เค สองร้อยรุ่นแปดนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X นะครับ ที่ลากไปเมื่อกี้นี่แหละ นะ แล้วก็มีรถของลองซุยนะครับแคท สามหนึ่งสอง ดี ทู แล้วก็ของสีไพนะครับสีไพก็มาร์ค มาร์คมาร์คทูนะครับ เอส เค ศูนย์สี่ นะครับ เอส เค ร้อยนี่แหละครับ นะ แต่ว่า ความเร็วนี่ต้องยกให้ไอตัวเล็กเนี่ยครับ คันศูนย์สี่นี่พูดเร็วจริง วันนี้ก็ เอ่อ มีเสียเวลาไปช่วงหนึ่งครับเสียเวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่าเปลี่ยนนิ้ว นิ้วอ่า control นะครับนิ้วกดอ่ะ เห็นไหมเขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไรนะบูททองเหลืองไอตัวทองเหลืองตัวนิ้วนิ้วสลักมันนะครับ เพราะว่ามันน้ำมันมันซึมขึ้นมาเยอะไฮดรอลิกมันมันซึมขึ้นมาเยอะก็เลยเปลี่ยนนะครับเสียเวลาไปชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่ารถดำก็ยังได้คนละยี่สิบกว่าเที่ยวนะครับ ได้คนละยี่สิบกว่าเที่ยวโอ้ถือว่าเร็วนะ รถดำเจ็ดคันนะ รถดำเจ็ดคัน ก็คนละยี่สิบ อ่ายี่สิบสามเที่ยวนะยี่สิบสองยี่สิบสามเที่ยว นะครับเสียเวลาที่รถดำไปติดกันด้วยนะครับ รถดำไปติด ไปจมกันต้องไปจอดรอคิวกัน เอากันขึ้นกว่าจะเทได้นะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่รถดำติดเนื่องจากว่า เอาโทรศัพท์ไว้บนรถแล้วก็เดินลงไปนู่นครับ ไปช่วยกัน หาอะไรหนุนอะไรรอง ขึ้นมา ก็เสียเวลาไป ค่อนข้างจะเยอะครับ รอบเช้าน่าจะได้วิ่งกันประมาณคนละสิบ สิบสอง สิบสามเที่ยวเองนะครับนอกนั้นก็จะเป็นช่วงรอบบ่าย นะครับที่ได้วิ่งวิ่งงานได้งานหน่อยนะครับรอบบ่ายก็วิ่งได้งานหน่อย แต่วันนี้ก็ วิ่งงานค่อนข้างที่จะไกลนะครับ วันนี้วิ่งงานค่อนข้างที่จะไกล ระยะทางไปกลับก็ อยู่ที่ประมาณ ไปกลับก็ร่วมกิโลกว่าๆนะ เพราะว่าไม่ได้วิ่งในบ้าน เหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี้วิ่งในหมู่บ้านครับ งานก็เลยจะเร็วนะครับวิ่งงานแปลงเดียวด้วยนะครับ เฉพาะงานแปลงเดียวนะก็ปาไปร้อย อาจจะร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเที่ยวแล้วนะครับเมื่อวานก็ได้สาม อ่าคนละสามสิบกว่าเที่ยว นะ รถเจ็ดคัน เจ็ดสามก็ยี่สิบเอ็ดแล้วเห็นไหมก็เอาปลายมันมารวมอีกนะครับ เห็นสีภัยบอกว่าได้เท่าไหร่ได้ อ่าน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบกว่านี่แหละ แต่วันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่อยู่น่าจะอยู่ประมาณสักร้อยร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเที่ยวนะครับวันนี้ หายลงไปเยอะเลย แต่ก็ดี ได้กลับเข้าบ้านเร็ว ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าเหมือนกัน <laughs> ถึงบ้านแล้วครับผม นี่ฮะ เข้าบ้านจอดก็ มาถึงบ้านผมก็จะ จอดให้เครื่องเย็นก่อนนะครับแล้วก็จะทำการ ใช้น้ำฉีดล้างแผงหม้อน้ำแผงรังผึ้งแอร์ นะครับผมจะเอาน้ำฉีดทุกวันเลยถ้าไม่เป็นช่วงหัวค่ำตอนเย็นอย่างเงี้ยก็เป็นตอนเช้าแต่วันนี้น่าจะ ไม่ฉีดครับน่าจะไปฉีดตอนเช้าพรุ่งนี้ เพราะว่า วันนี้เครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะทำงานหนัก มันร้อนนะครับก็เลยจะเอาไว้ทำพรุ่งนี้เช้านะ ไว้ทำพรุ่งนี้เช้าดีกว่า ครับมันจะได้ไม่ร้อนมาก นะ ผมรู้สึกว่าผมเบียดมาทางนี้เยอะเกิน เดี๋ยว ขยับใหม่ก่อน ต้องเอาแผ่นไม้รองไว้ครับไม่งั้นไม่ได้นะครับถ้าไม่เอาแผ่นไม้รองมัน เอ่อ มันเป็นแอ่งมันเป็นเลนเพราะว่า รถขึ้นบ่อยเหยียบบ่อย โอเคถึงบ้านแล้วครับ ก็ นะครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่อง ร็อกกี้ อินดี้ ด้วยครับ ที่อยู่บ้านนี่ก็ไม่ใช่ว่า อยากจะอยู่ วิ่งงานดินอะไรมากมายนะ มันมีหลายเงื่อนไขที่ผมต้องอยู่ที่บ้านนะครับ หนึ่ง ก็คือ คนแก่ ที่บ้านนี่แหละ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง นะครับ ก็ต้องคอยพาไปหาหมอ ก็เดือนหน้านะครับเดือนหน้าก็ต้องไปหาหมออีกแล้ว นะครับส่วน งานที่กรุงเทพก็ปล่อยให้ทางแม่บ้านทาง คนงานที่อยู่ที่นู่นกับพี่สาวช่วยกันดูแลผมก็อยู่ที่นี่ดูแลคนแก่ นะครับผม ส่วนงานที่สุรินทร์บุรีรัมย์มันไม่มีเราก็ไม่ได้ไปนะ ก็วิ่งงานที่บ้านก็ยังพอได้วิ่งอยู่นะครับผม ก็อย่าลืม ติดตามกันด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับผมกับช่อง ร็อกกี้ อินดี้ ครับผม ถึงจะอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นโทรหนึ่งเหมือนเดิมครับพี่น้อง bye bye ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มีโอกาสได้ส่องตัวเองให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี ได้เห็น <laughs> bye bye ครับ